I was busy thinking.
สวัสดีครับพบกับผม บี นะครับกับช่อง JS สิบสี่ Artwork นะครับวันนี้เราจะมารีวิวแอป Photoshop Express สองพันยี่สิบ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเอฟเฟกต์หน้าจอด้านข้างนะครับวันนี้นะครับดูให้จบคลิปนะวันนี้เรามีแจกของรางวัลด้วยนะครับเปิดแอปมาได้เลยนะครับแอปหน้าตาประมาณนี้นะครับอ่าอุ้ยมีอัปเดตนะครับอัปเดตก่อนก็ได้นะครับเปิดเลยนะครับ พอเปิดมาเขาก็จะให้เราล็อกอินก่อนนะครับด้วย Gmail ด้วย Facebook นะครับโอเคแล้วก็มันก็จะถามว่าอ่ะจะเอารูปไหนมาแต่งนะครับ แล้วก็มีด้านล่างนะครับเขียนว่าเริ่มทดลองใช้ฟรีนะครับไม่ต้องกดนะครับอันนี้เราใช้ของฟรีนะครับอันที่จะให้เสียตังค์เราไม่ยุ่งนะครับอ่ะทีนี้ มันก็จะมีแก้ไขภาพตัดปะมิกนะครับเราไปที่แก้ไขนะครับเลือกรูปมานะครับผมขออนุญาตเลือกรูปตัวเองนะครับ โอเค ไปที่ด้านล่างสุดนะด้านล่างสุดจะเป็นเมนูนะครับที่ผมกำลังปัดอยู่นะครับ อ่าเมนูมีเท่านี้แหละนะครับ แล้วส่วนด้านบนตรงนี้นะครับมันก็จะเป็น interface ของเมนูที่เราเลือกด้านล่างนะครับอ่าเลือก ซ้ายสุดใช่ไหมล่างซ้ายสุดนะครับมันก็จะขึ้นคำว่าธีมนะครับเราสามารถเลือกใช้ได้นะครับธีมมีเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับ ลองเลือกมาสักอันนะครับอย่างเช่นเดินทางนะครับปุ๊บ ก็จะมีเดินทางหนึ่ง สอง สาม สี่มาเยอะแยะเลยเห็นไหมครับถ้าเรากดลูกศรเห็นไหมครับกดกลับเข้ามา มันก็จะเด้งกลับนะครับมันเหมือนเป็นเอ่อเมนูย่อยในเมนูใหญ่นะครับเพื่อนๆไม่ต้องงงนะ นะครับอ่ะลองใช้สักอันหนึ่งกดเข้าไป เดินทางสอง มันก็จะมีข้อความขึ้นมานะครับถ้าไม่เอานะครับมันไม่สามารถกดอีกทีนึงเพื่อให้มันยกเลิกได้นะครับกด back ก็แล้วกันนะครับเออวงกลมที่เป็นรูปดาวนะครับอันนี้คือให้เราเสียตังค์นะครับเราก็ปล่อยผ่านไปนะครับเออไม่ต้องสนใจนะครับอ่าหรือว่าจะถ้าจะ back กลับ แบบนี้อีกหนึ่งวิธีส่วนอีกหนึ่งวิธีคือตรงสามจุดด้านบนนะครับมันจะเขียนว่าเราลองติ๊กเข้าไป อ๋ออันนี้ผมยังไม่ได้เลือกเนี่ยเราถ้าสมมติเราเลือกเราติ๊กเข้าไปแล้วก็มันก็จะมีเปลี่ยนกลับเป็นต้นฉบับนะครับในกรณีที่เราเปลี่ยนจนเลอะเทอะแล้วนะครับกลับไม่ได้ก็กดตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นภาพแรกที่เราทำนะครับ โอเค ผ่านนะครับเรื่องของธีมนะแล้วอันต่อมานะครับมันจะเป็นคำสั่งคล้ายๆกับฟิลเตอร์สีนะครับ นี่มีเยอะแยะเลยเห็นไหมครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับขออนุญาตเลือกให้ดูสักอันหนึ่งอ่าอย่าง Pop Color กดเข้าไปมันก็จะเป็นแถบยาวขึ้นมานะครับ ก็สามารถมีสีให้เราเล่นได้แล้วก็กดเข้าไป สีส้มปุ๊บเห็นไหม มันจะมีเอ่อนี่ปรับเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะครับนี่ส้มมันก็จะเข้มขึ้นนะครับอ่าเห็นไหมประมาณนี้นะอ่ากดไอ้ตรง pop color ทีนึงปุ๊บมันก็จะหดเข้ามาให้มันดูง่ายนะครับ ผ่านนะครับต่อมานะครับ ข้างๆกันคำสั่งที่สามวางซ้อนนะครับก็เป็นฟิลเตอร์ที่เป็นการซ้อนรูปภาพนะครับอย่างเช่นพวก bokeh อ่ะผมลองเลือก นะครับเห็นไหมปึ๊บ ปึ๊บอ่าก็จะมี bokeh มีอะไรให้เราเล่นนะครับเหมือนเดิมนะฮะไอ้ดาวๆนี่ไม่ต้องยุ่งนะครับเสียตังค์เราไม่ยุ่งนะครับอ่ะ ประมาณนี้ขออนุญาต back กลับปึ๊บปึ๊บ อ่าหมดแล้วนะครับวางซ้อน นะครับกดปุ๊บ อ่าดูให้ดีนะครับว่าเรากดใช้อันไหนอยู่ครับมันก็จะเด้งแบบนี้แล้วก็กดลูกศรกลับเข้ามานะครับมันจะได้ดูง่ายๆนะครับ อ่าผ่านนะครับต่อไปคำสั่ง crop ปุ๊บคำสั่ง crop เนี่ยมีทั้งหมุนนะครับทั้งแปลงทั้งอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็คือข้อดีของมันคือมีสำเร็จรูปนะครับอย่างเราจะเอาขนาด ภาพปกโปรไฟล์ Facebook นะครับเราก็กด มันก็จะให้เรา crop รูปภาพนะครับขยับรูปภาพนะครับมันก็จะเต็มเฟรมเวลาเราเซฟเอาไปลงในพวก โปรไฟล์ Facebook มันก็ยังมีโปรไฟล์เยอะแยะเลยนะครับนี่เห็นไหม YouTube ก็มีนะครับสะดวกมากนะครับจะใช้ก็ กดตกลงไปได้เลยนะครับอ่าไม่มีอะไรมากมายนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับอ่ะจบตรงนี้นะครับผ่านไปนะครับต่อมา มันจะเป็นคำสั่งสีนะครับรู้สึกว่ามันสามารถที่จะแยก layer ได้นะครับแต่ต้องเป็นตัวเสียตังค์นะครับน่าเสียดายมากเลยนะครับ กดไปตรงแสงนะครับก็จะมีคำสั่งแสงให้เล่นนะครับเห็นไหม คำสั่งสีก็มีนะครับเอฟเฟกก็มีนะครับนี่ต้องลองเลือกดูนะ รายละเอียด เอช ดี แอล แยกโทนสีหรือแม้แต่กระทั่งเบอร์นะครับ อ่าเบอร์ อันนี้เบอร์ใช้ได้อยู่นะอ่าเบอร์ได้อยู่ปรับ อ่าโอเคโอเคการเบลอก็ปกติเหมือนแอปทั่วไปนะครับไม่ไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายนะครับ แล้วก็มีขอบจางมีอ่าขอบจางก็ได้นะครับปรับปรับปรับโอเค นะครับขออนุญาตผ่านนะครับเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับต่อมานะครับมันจะเหมือนคำสั่งแก้ไขอ่าอย่างสมมติผมจะลบเนี่ยขี้แมงวันตรงหน้าอกเนี่ยใช่ไหม มันใช้ได้แค่ขั้นพื้นฐานนะครับขั้นพื้นฐานก็คือเราก็ เนี่ยแตะอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็จะไปดูดตรงอื่นมาไหมฮะขี้แมงวันผมหายแล้วนะครับอ่ะผ่านนะครับต่อมาตัว C อันนี้เป็นอ๋อแต่งใบหน้าได้ด้วยนะเออเราต้องเลือกฟิลเตอร์ที่ที่มันไม่ล็อกนะครับส่วนใหญ่จะล็อกนะ อ่ะผ่านเลยแล้วกันส่วนใหญ่มันล็อกนะครับเนี่ยแล้วก็ตัวหนังสือ ตัวหนังสือเราก็เลือกรูปแบบได้เลือกสไตล์ได้นะครับเนี่ยเลือกรูปแบบก็ได้เลือกสีเลือกขอบนะครับแต่ว่าต้องเลือกอ่าตัวนี้ก่อน นี่ปุ๊บ เลือกรูปแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ว่าฟอนต์ไทยไม่ค่อย work นะครับพิมพ์ใหม่ได้ด้วยนะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องลองมั่วเล่นดูนะครับลองเล่นดูนะครับ เนี่ยจัดซ้ายจัดขวาได้นะครับไม่ไม่ซับซ้อนนะครับ <laughs> ถ้าเราเล่นบ่อยๆนะครับอ่ะขออนุญาตผ่านต่อมาสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ก็เหมือนแอปอื่นทั่วๆไปกด มันก็แตะเรื่องมันก็จะมานะครับก็สามารถขยายหมุนปิดลบได้หมดนะครับ ต่อมาขออนุญาตผ่านเลยนะครับเส้นขอบเส้นขอบก็ใส่เส้นขอบครับไม่มีอะไรซับซ้อนปุ๊บมีให้เลือกเยอะแยะด้วยนะครับผ่านนะครับ ต่อมาอัน พี เอส แล้วก็เป็นล็อกนะครับมันเป็นเหมือนแบบคำสั่งสามมิตินะครับมันต้องใช้กับ Photoshop นะครับในในคอมอ่ะผ่านแล้วกันอีกอันนึงด้วยนะครับเหมือนลิงก์กับ Photoshop ได้นะครับ แล้วก็คำสั่งตารางนะครับตารางเนี่ยเหมือนจะล็อกเยอะมากนะครับใช้ได้อันเดียวนะครับไอตารางนะครับมันจะมีแค่สะท้อนนะครับเห็นไหมแล้วก็เลือก วางซ้ายขวาแบบนี้นะครับ อืมแค่นั้นอะ ได้แค่นั้นอะ เออจะทำภาพแบบนี้ได้ด้วยเท่มากนะครับเออ มันสามารถแก้ไขได้นะ กดที่ตัวเนี้ยข้างๆกันนะแก้ไขเราสามารถเปลี่ยนรูปได้นะครับ เนี่ยเปลี่ยนรูปนี่เปลี่ยนรูปได้นะครับ เนี่ย หรือว่าลบไปก็ได้นะครับเพื่อนๆลองนะครับอ่ะขออนุญาตผ่าน นะครับเนี่ย ส่วนใหญ่มันล็อกนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับพวกตัดไอ้คำสั่งภาพตัดปะเนี่ย มันละเอียดเยอะนะครับแต่มันล็อกเยอะนะครับช่างมัน ใช้ได้สองอันนะสรุปนะครับอันสุดท้ายคือ อะไรเนี่ย edit in นะครับเหมือนให้ไป edit ที่ตรงอื่นได้ด้วยนะครับแต่ว่าเราทำแค่มือถือไงจบแล้วนะครับประมาณนี้อ่ะวิธีเซฟสมมติผมปรับสีแล้วผมจะเซฟ อ่ะเซฟก็กดด้านบนอย่างที่บอกไว้นะครับแล้วก็กดม้วนฟิล์ม เรียบร้อยนะครับเซฟให้เรียบร้อยนะครับ จบแล้วนะครับรีวิว Photoshop Express สองพันยี่สิบ แบบ เบื้องต้นนะครับโอเคจบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกิจกรรมกันก่อนนะครับกิจกรรมวันนี้เราจะแจกหนังสือนะครับนี่ จะแจกหลายทีแล้วไม่ได้แจกอ่ะวันนี้แจกแล้วเนี่ย graphic design เล่มนี้ครับนี่หนาปึกนะครับผมรู้จักกับนักเขียนแล้วก็บกนะครับก็เลยได้หนังสือมาก็เลยอ่ะเดี๋ยวแจกให้แฟน YouTube ของเรานะครับเล่มนี้ราคาสามร้อยแปดสิบนะจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ graphic design ของนักเขียนนะครับเขามีประสบการณ์กว่า สิบห้า ปีในการทำงาน graphic design นะครับนางก็เลยมาแชร์ประสบการณ์นะครับวิธีการทำงานที่เขาทำนะครับทำแบบไหนวิธีคิดแบบไหนนะครับอ่าเล่มนี้แล้วคุณจะได้ความรู้ สิบห้า ปีของเฮียเขาเลยนะครับนี่ก็ข้อมูลนะครับเขามีแฟนเพจนะครับมี YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับไปติดตามกันได้นะครับกติกานะครับง่ายๆนะครับผมนึกตั้งนานกติกาก็คือง่ายๆนะครับเข้าไปที่ YouTube ช่อง เจ เอส สิบสี่ Artwork ของผมนะแล้วก็กดติดตามนะครับถ้าติดตามแล้วจะขึ้นข้อความแบบนี้นะครับแล้วก็ แคปหน้าจอ อ่าแคปหน้าจอนะครับ เซฟไว้นะครับ ทีนี้ ไปที่แฟนเพจนะครับ ยากหน่อยนะของฟรี อันนี้ส่งให้ฟรีเลยนะ ตอนนี้มีหนึ่งรางวัลนะ เดี๋ยวรางวัลมีอีกนะครับ ก็จะทยอยแจกเรื่อยๆจนกว่าผมจะได้ หนึ่งแสน sub นะครับ อ่าไปที่เพจ เจ เอส สิบสี่ Artwork นะครับ แล้วก็กดถูกใจเพจด้วยนะอ่าพอแคปเสร็จแล้วนะครับ ที่สอนไปเมื่อกี้ลืมหรือยังนะครับ Photoshop อะ ถ้ายังไม่ลืมมาเลือกมาเลย แล้วก็ไปที่ตารางนะตารางนะครับ ภาพสะท้อนนะครับ เลือกซ้ายขวานะครับอ่า เลือกซ้ายขวาแล้วก็กดอีกอันนึง แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ไปที่ไอตัวเนี้ยข้างๆตารางที่เป็นดินสออะแล้วก็กดเพิ่มภาพนะครับ เพิ่มภาพอีกภาพหนึ่งที่เป็น อ่า นี่ก็จะมีทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็อ่า YouTube นะครับ ที่กดติดตามแล้วต้องกดติดตามทั้งสองอันนะอ่า เสร็จแล้วก็เซฟนะครับ เซฟเป็นม้วนฟิล์มมาเลย หลังจากที่เซฟรูปเสร็จแล้วนะครับ ก็ส่งมาใน inbox แฟนเพจ เจ เอส สิบสี่ Artwork นะครับ หรือจะแปะในโพสต์ใหม่ก็ได้นะครับ ผมเห็นหมดนะครับ เพราะว่า แฟนเพจมีอยู่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย นะครับ ใครทำอะไรผมเห็นหมดนะครับ เขียนคอมเมนต์นิดนึงนะครับ ว่าทำไมถึงอยากได้เล่มนี้นะครับ เขียนบรรยายมานิดนึงนะครับ เหตุผลอันไหนโดนใจนะครับ ผมแจกเลยนะครับ ส่งฟรีด้วย หนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้กราฟิกดีไซน์มูลค่า สามร้อยแปดสิบ บาทนะ ส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยนะครับ ใครชนะเดี๋ยวผมจะติดต่อไปอีกทีนะครับ ส่วนกติกาการร่วมสนุกนะครับ เราให้ถึงสิ้นเดือนนะครับอ่าสิ้นเดือนผมแจกเลยวันสุดท้ายนะครับ วันที่เดือนนี้เดือนพฤษภาคม สามสิบเอ็ด วันที่ สามสิบเอ็ด วันสุดท้ายนะครับ โอเค ไปร่วมสนุกกันนะครับ ใครมีลูกมีหลานนะ ชอบเรื่องกราฟิกนะครับสะกิดเขาให้มาร่วมสนุกนะ เพราะว่าของฟรีรอแจกอยู่นะครับ ไม่แน่นะเล่มนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณก็ได้นะครับโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ และไปให้ถึงแสนซับด้วยกันนะครับ เย้ ไปแล้วครับ บาย สวัสดี